สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวชัยภูมิอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ อยู่ในสวนกล้วยคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้นะครับ สิพาทุกคนครับ มาชมกล้วยอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ที่สวนที่บ่าวชัยภูมิทำงานนะครับ เพิ่นได้ปลูกอยู่นะครับเนาะ ปลูกอยู่นี่จะมีอยู่สองสายพันธุ์พี่น้อง ฝั่งทางนี้ครับสิเป็นกล้วยหอมเนาะ กล้วยหอมคาเวนดิชครับ นี่ครับ ที่บ่าวชัยภูมิพาท่านผู้ชมเบิ่งบ่อยๆ นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ สายพันธุ์นี้เขาเอิ้นว่ากล้วยสายพันธุ์แอฟริกานะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับเนาะ เป็นกล้วยสายพันธุ์แอฟริกานะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับ หน่วยของเขา นี่นะพี่น้อง คล้ายๆ กล้วยงวงช้าง งาช้างนี่ครับ หน่วยใหญ่เนาะครับ เครือหนึ่งก็สิมีประมาณหกเจ็ดหวีนะครับเนาะ แต่ละหวี หวีบนนี่สิมีอยู่ประมาณจัก 10 หน่วยนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมาสิมีหวีหนึ่งสามหน่วย สี่หน่วยก็มีนะครับเนาะ หน่วยมันสิบ่หลายครับ แต่ว่ามันเป็นหน่วยใหญ่เนาะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยมันสุกเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด ครับ นี่ตัดมาให้เบิ่ง นี่นะครับ หน่วยกล้วยถือว่าใหญ่ครับนี่ มาเทียบกับฝ่ามือนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งเนื้อในข้างในครับ ว่าเป็นสีแบบใด นี่คือเนื้อข้างในนะครับ สิเป็นสีเหลืองครับ เหลืองส้มนะครับ เมื่อสุกสิเป็นสีเหลืองส้มแบบนี้นะครับเนาะ กล้วยแอฟริกานะครับเนาะ สายพันธุ์แอฟริกานะครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งครับ รสชาติเป็นจั่งใด รสชาติหวานมันพี่น้องนะครับ เอาพริกกล้วยฉาบเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บอยู่ครับนี่ สีคือสีงามครับ สีมันเหลืองนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ต้นก็สิใหญ่ครับ ใหญ่กว่าต้นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับเนาะ ลำต้นเขาสิใหญ่มากครับ เบิ่งครับนี่ ต้นใหญ่แฮงนะพี่น้อง ครับ ต้นของเขาสูงใหญ่คือกันครับ กล้วยใหญ่สมชื่อนะครับเนาะ สมชื่อสายพันธุ์ของเขาครับ กล้วยยักษ์แอฟริกานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิปลูกในพื้นที่ปลูกบ่หลายนะครับเนาะ เพราะว่าออเดอร์มันบ่ค่อยหลายปานใดครับ ก็ปลูกเป็นในจำนวนจำกัดนะครับเนาะ ส่วนมากสิเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชครับ สายพันธุ์แอฟริกานะครับ เนี่ยครับ พาเบิ่งเครือแต่ละเครือนะครับ เครือใหญ่แฮง เบิ่ง เครือใหญ่ลูกใหญ่นะครับ แตกไปแล้วครับ ช่วงนี้ครับ มันไอ้ตัวนี้มันบ่ค่อยมีออเดอร์นะครับเนาะ ออเดอร์หน่อยครับ เขาก็เลยต้องปล่อยให้มันแตกแบบนี้นะครับ ตัดอาทิตย์ละเทื่อนะครับเนาะ อาทิตย์ละครั้งครับ ก็ออเดอร์บ่หลายคือกล้วยหอมนะครับเนาะ ถ้าเป็นกล้วยหอมนี่สิตัดทุกมื้อครับ ส่วนกล้วยยักษ์กล้วยอันนี้นะครับนะ สิตัดประมาณอาทิตย์ละเทื่อครับ ครับ โอ้โห สุกเน่าเบิดแล้วพี่น้อง แต่เสียดายแท้พุ้นครับ นี่ครับ วิธีการปลูกการดูแลก็คือกันครับ คือกันกับกล้วยหอมเลยครับเนาะ แต่ว่าต่างสายพันธุ์กันเลยครับ พามาชม พามาชมนะครับ กล้วยยักษ์แอฟริกานะครับนะ ส่วนมากที่ส่งขายยุโรปเนาะพี่น้อง แถวยุโรปครับ เขานิยมกินนะครับเนาะ ครับ เขานิยมกินสุกนะครับเนาะ เวลาตัดขายครับ สิเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ หน่วยงามๆ เนาะพี่น้อง หน่วยบ่ดีก็เลือกทิ้งครับ กล้วยมีแต่ลูกใหญ่ๆ ครับ กล้วยยักษ์พี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าบ้านเฮามีหรือเปล่านะครับ ผมบ่แน่ใจคือกันนะ บ้านเฮาสิเป็นกล้วยงวงช้าง งาช้างหรือเปล่านะครับเนาะ มันหน่วยใหญ่เนาะ แต่ผมว่านี่รสชาติแซ่บเลยครับ เป็นมันๆ นะครับนะ เอาไปเฮ็ดขนมไปเฮ็ดหยังผมว่าเป็นตาแซ่บเลย เฮ็ดกล้วยปิ้งนะพี่น้องเนาะ หน่วยใหญ่ หน่วยเดียวนี่ โอ้ ได้บักหลายเลยครับนี่ นี่ครับ ตัดไปเฮ็ดกล้วยปิ้งนะครับ หน่วยหามเพิ่มทีครับ โอ้ แตกเบิดพี่น้อง เป็นตาเสียดายแท้ การปลูกก็เหมือนกันนะครับ ดูแลเหมือนกันนะครับ กล้วยแอฟริกานะครับ ปลูกในพื้นที่น้อยๆ ครับนี่ ประมาณ 10 ไร่นะครับ 10 กว่าไร่ครับ ปลูกบ่หลายครับ ปลูกในพื้นที่จำกัดนะ เพราะว่าออเดอร์มันบ่หลายนะครับ บ่หลายคือกล้วยหอม กล้วยหอมอยู่นี่ก็เป็นพันไร่นะครับเนาะ ที่ปลูก นี่ละพี่น้อง กล้วยยักษ์สายพันธุ์แอฟริกานะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชัยภูมิเมือบ้านเนาะ บ่าวชัยภูมิสิเอาหน่อไปปลูกอยู่พี่น้อง สิเอาหน่อไปเอาแนวนะครับ ปลูกบ้านจักสามสี่หน่อพี่น้อง สิเอาไปเฮ็ดแนว เอาไปปลูกบ้านเฮาครับ เดี๋ยวช่วงบ่าวชัยภูมิเมือบ้านสิเอาไปนำนะครับเนาะ ไปทดลองปลูกครับ กล้วยยักษ์ของเรา อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมมื้อนี้ก็ตัดนะครับเนาะ แต่บ่ได้ตัดอยู่แปลงนี้ครับ ตัดทุกวันนะครับ กล้วยหอม อันนี้ก็หน่วยใหญ่แล้วครับ ตัดทุกวัน ขายทุกวันนะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชอิสราเอล กล้วยแอฟริกาสิบ่ห่อถุงนะครับ สิบ่ห่อถุง สิบ่สวมถุงนะครับนี่ ปล่อยแบบนี้เลยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเครือบ่ใหญ่นะครับเนาะ เครือบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าลูกใหญ่ครับ เครือบ่ยาวนะครับ เครือบ่ยาว แต่ว่าลูกใหญ่เฉยๆ นะครับ นี่แหละครับ บ่าวชัยภูมิพามาเบิ่งนะครับ พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินำครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ บ่าวชัยภูมิสิพาไปไสนั่น ก็คอยติดตามให้กันแล้วกันนะครับผม คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ